หก วิธีทอดไข่ดาวในแบบต่างๆนะครับ ชอบแบบไหนไปดูกันเลย วิธีที่หนึ่งนะครับตอกไข่ลงไป รอให้ไข่ด้านล่างกรอบนะครับ เมื่อได้ที่แล้วก็ยกมาพักได้เลยครับผม วิธีที่สองครับตอกไข่ลงไป รอให้ด้านล่างกรอบครับ แล้วก็พลิกกลับด้านนะครับ วิธีที่สามนะครับ ให้แยกไข่แดงออกจากไข่ขาวครับผม หลังจากนั้นก็เทไข่ขาวลงไปนะครับ ตามด้วยไข่แดงครับผม วิธีที่สี่นะครับ ใส่น้ำมันลงไปตามด้วยไข่ครับ รอให้ไข่ขาวสุกนะครับ ไม่ต้องกรอบนะครับผม วิธีที่ห้าครับ ให้เราแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันนะครับผม ตีให้ไข่ขาวฟูๆนะครับ เมื่อเรายกขึ้นมาแบบนี้ไข่ขาวจะต้องไม่เหลวไหลลงครับผม เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เราก็หลีกกลับมาใช้ไฟกลางค่อนข้างไปอ่อนนะครับผม ใส่ไข่ขาวลงไปครับทำตรงกลางให้เป็นหลุมนะครับ ใส่ไข่แดงลงไป กระจายน้ำมันใส่ไข่แดงเลยครับผม วิธีที่หกครับ แยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะครับ แต่ว่าให้ตีไข่ขาวให้ฟู แต่ไข่ขาวสามารถไหลลงมาได้ครับผม เทใส่กระ